รอบรั้วปีศาจแดงเรียกว่าบรรยากาศถูกฉุดขึ้นมาให้ดีขึ้นหน่อยหลังชัยชนะเกมล่าสุดที่พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นชัยชนะที่ได้มาพร้อมสัญญาณอะไรบางอย่างทำให้นักข่าวจากแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่ง นิวส์นำไปเขียนวิเคราะห์เพิ่มเติมว่าสัญญาณที่เขาเห็นมานั้นอาจจะมีส่วนช่วยให้เอริกเทนฮากได้ทำงานกับแมนยูไนเต็ดต่อไปในฤดูกาลหน้าบนชัยชนะ สี่ต่อสอง เหนือทีมบ๊วยของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเอริกเทนฮากไม่ได้รับคำชมมากมายอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้คืออ้างอิงจากสิ่งที่แจ็คฟินแฮมนักข่าวของสื่อท้องถิ่นเขียนเอาไว้แต่สิ่งที่เขามองว่าน่าสนใจก็คือการที่เอริกเทนฮากแสดงสัญญาณบางอย่างออกมาที่ชี้นำชวนเชื่อได้ว่าเขาจะรักษาตำแหน่งหน้าที่ของเขาเอาไว้อย่างแรกเลยก็คือการส่งดาวรุ่งจากอะคาเดมี่คนที่ สองร้อยห้าสิบ ในประวัติศาสตร์สโมสรลงเดบิวต์เกมทีมชุดใหญ่นั่นคืออีธานวิทลีย์จุดนี้แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่ง นิวส์นำไปผูกเรื่องกับประเด็นที่ยืนยันว่าเอริกเทนฮากได้สร้างสายสัมพันธ์การทำงานอันแน่นแฟ้นกับบรรดาเด็กหนุ่มที่มีอนาคตของสโมสรผู้กำลังเติบโตขึ้นมาซึ่งน่าจะตรงจริตความชอบของ อินเนออส กรุ๊ป ที่ให้ความสำคัญกับงานรากฐานเยาวชนและหาก อินเนออส กรุ๊ป จริงจังกับนโยบายการสร้างทีมโดยบุคลากรหนุ่มอายุน้อยนั่นหมายความว่าเอริกเทนฮากอาจถูกพิจารณาตำแหน่งงานในระดับที่ปลอดภัยมากขึ้นเพราะมุมหนึ่งนั้นมันย่อมดีกว่าแน่ในแง่ของการที่พวกเขาจะเดินหน้าต่อกับนโยบายผลักดันเยาวชนคนอายุน้อยกับเอริกเทนฮากที่วางรากฐานการทำงานในส่วนนี้เอาไว้ตั้งแต่เข้ามาเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง สัญญาณอย่างต่อมาก็คือ reaction ของแฟนบอลปีศาจแดงในสนามแข่งขันหลังจบเกมซึ่งยังคงให้การสนับสนุนเอริกเทนฮากอย่างชัดเจนโดยกรณีนี้มีหลักฐานจาก footage วิดีโอที่ถูกถ่ายจากบรรดาแฟนบอลด้วยกันเองในหลากหลายมุมและถูกนำเสนอออกมาบนโลกออนไลน์โดยเฉพาะแฟนบอลในมุมฝั่งอัฒจันทร์สเตทฟอร์ดเอ็นอันถือเป็นอัฒจันทร์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งรวมตัวของแฟนบอลระดับหัวกะทิซึ่งปรบมือส่งเสียงสนับสนุนเอริกเทนฮากอย่างชัดเจนทั้งตอนเดินออกจากอุโมงค์ก่อนลงสนามแข่งขันและหลังจบเกมก่อนที่กุนซือดัตช์จะเดินเข้าอุโมงค์กลับไปทว่าในการนี้ก็มีสัญญาณอีกอย่างหนึ่งที่ตามมาและแจ็คฟินแฮมจับสังเกตเห็นก่อนนำมาเขียนไว้ด้วยนั่นก็คือแรงสนับสนุนในตัวของอันโตนี่ปีกแซมบ้าเริ่มจะมีน้อยลงไปส่วนทางกับความต้องการของแฟนบอลที่อยากเห็นอามาดิยาโลมีที่ทางในทีมตัวจริงมาก่อนให้มากกว่านี้ถือเป็นการจับสัญญาณที่น่าสนใจจากนักข่าวท้องถิ่นชี้เห็นว่าแฟนบอลท้องถิ่นไม่ได้มองว่าปัญหาทั้งหมดจะถูกแก้ไขได้อย่างเป็นปลิดทิ้งแค่เพียงการปลดเอริกเทนฮากออกไปก็เท่านั้นแต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเอริกเทนฮากปลอดภัยแน่นอนแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเพราะปัจจัยแปรผันในการที่จะทำให้เขาได้อยู่ต่อหรือไม่ได้อยู่ต่อสุดท้ายมันก็ยังต้องไปวัดกันที่ผลงานในสนามโดยเฉพาะเรื่องรูปแบบการเล่นอย่างที่เคยมีข่าวออกมาก่อนเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในทำนองที่ระบุว่าเจสันวิลค็อกผู้อำนวยการเทคนิคคนใหม่ซึ่งก็เข้ามาชมเกมเมื่อกลางสัปดาห์ด้วยนั้นได้แจ้งไปที่กุนซือชาวดัตช์ว่าอยากให้ลองแสดงแนวทางที่คิดเอาไว้ในใจออกมาโดยไม่ต้องไปสนใจว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงโดยสำหรับเจสันวิลค็อกรอบวันที่ผ่านมาจะมีรายงานจากทางเดอะมิลเลอร์ออกมาระบุเพิ่มเติมด้วยว่า มีความเป็นไปได้สูงที่ อินออส กรุ๊ป จะมอบอาญาสิทธิ์ในการจัดการดูแลภาพรวมการทำงานของสโมสรในช่วงตลาดนักเตะหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงนี้ก่อนจะแจ้งรายชื่อผู้เล่นในขอบข่ายที่เชื่อว่าเป็นลิสต์รอการระบายออกจากทีมจำนวน สิบเอ็ด คนดังนี้หนึ่งคืออันโตนี่ที่ดูจะไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้และต้องยอมขายขาดทุนในราคาซื้อแต่เป็นการตัดไฟแต่ต้นลมหรืออาจจะเรียกว่าเป็นการคัดลอสความเสียหายไม่ให้มากไปกว่าที่เป็นอยู่คนต่อมาคือมาคัสแรชฟอร์ดซึ่งแม้จะเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับทีมไปเมื่อซีซั่นก่อนและเป็นผู้เล่นรับค่าเหนื่อยแพงสุดของทีมประเด็นของแรชฟอร์ดไม่ใช่แค่เรื่องในสนามที่เขาดูจะหมดไฟกับการเล่นอย่างเดียวหากแต่ยังมีปัจจัยเรื่องค่าเหนื่อยที่สูงซึ่งหากมีการเคลียร์ออกไปได้จะทำให้โครงสร้างการเงินในส่วนนี้มีความคล่องตัวมากขึ้นอย่างชัดเจนและสามารถต่อยอดไปวางโครงสร้างการเงินใหม่ได้ในอนาคตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตามคำอธิบายของเดอะมิลเลอร์บอกว่ามาคัสแรชฟอร์ดจะถูกปล่อยตัวก็ต่อเมื่อได้ทีมผู้ซื้อยื่นข้อเสนอในราคาที่ฝั่งของปีศาจแดงมองว่าเหมาะสมเท่านั้นถัดมาคือในรายของอองโตนี่มาซิยาลที่ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเนื่องจากเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงสิ้นมิถุนายนนี้พอดีและชัดเจนว่าจะไม่มีการยืดเวลาสัญญากันต่อไปอีกถือเป็นการเคลียร์ทางสำคัญอีกจุดหนึ่งเพราะทางอองโตนี่มาซิยาลรับค่าเหนื่อยในเรทสูงแถมอยู่กับทีมมายาวนานจนน่าจะเข้าข่ายนานมากเกินกว่าที่ควรจะเป็นมาแล้วรายต่อมาคือเจดอนซานโชซึ่งอนาคตไขว้สวนทางกับคำว่าเอริกเทนฮากจะอยู่หรือไปเคสนี้ก็ง่ายๆครับเพราะถ้าเอริกเทนฮากยังได้อยู่ต่อมันก็หมายความว่าฝ่ายบริหารเลือกแล้วที่จะหาทางปล่อยตัวเจดอนซานโชออกจากทีมซึ่งก็ต้องไปดูว่าจะมีผู้ซื้อมากกว่าแค่ดอร์ทมุนด์ทีมเดียวหรือไม่คนที่ห้าและหกคือคู่มิดฟิลด์สูงอายุคาเซมิโร่กับเอริกเซนที่อยู่ในขอบข่ายที่เดอะมิลเลอร์เชื่อว่าเจสันวิลค็อกจะพยายามผ่องถ่ายออกจากสโมสรโดยเฉพาะในรายหลังอย่างคริสเตียนเอริกเซนที่เกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแม้ฟอร์มการเล่นอาจจะไม่ได้ย่ำแย่มากแต่สิ่งที่ชัดเจนเลยก็คือสภาพร่างกายที่โรยลาไปมากจนเชื่อว่าไม่น่าจะยืนระยะในเกมระดับสูงที่เข้มข้นและมีโปรแกรมแข่งขันที่ถี่ได้อีกต่อไปจึงเป็นการดีกว่าที่จะมีการระบายเพื่อเปิดทางให้กับรุ่นใหม่ๆได้ก้าวขึ้นมาส่วนคาเซมิโร่ก็ถูกมองในกรณีคล้ายกันแต่รายนี้ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียที่ให้ความสนใจอยู่ตลอดและน่าจะสามารถทำเงินเข้าสโมสรได้หากมีการปล่อยตัวออกจริงๆรายที่เจ็ดโซฟิยานอัมราบัตอันนี้คือหมดสัญญาเช่ายืมกันจากฟิออเรนติน่าและแนวโน้มไม่น่าจะมีการซื้อขาดเมื่อมองว่าฟอร์มการเล่นดูไม่คลิกกับฟุตบอลอังกฤษมากนักรายที่แปดอารอนวานบิซาก้าซึ่งตำแหน่งเดียวกับดาโลเมื่อมองจากผลงานในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าถูกตัดสินไปแล้วว่าดาโลคือฟูลแบ็กฝั่งขวาที่ทีมวางเป็นอนาคตระยะยาวได้ส่วนวานบิซาก้าน่าจะถูกปล่อยออกเพื่อเปิดทางให้ทีมไปคว้าแบ็กขวาคนใหม่เข้ามาแข่งขันชิงตำแหน่งกับทางดาโลรายที่เก้าคือลาเฟลวาลานรายนี้คือสัญญากำลังจะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้และเชื่อว่าไม่น่าจะมีการต่อสัญญาใหม่ให้จากปัจจัยเรื่องสภาพร่างกายที่เปราะบางค่าเหนื่อยที่สูงมากเกินไปส่วนรายที่สิบและสิบเอ็ดคืออดีตคู่เซนเตอร์ตัวจริงลินเดเลิฟกับแม็กไกวโดยลินเดเลิฟมีโอกาสจะถูกปล่อยออกมากที่สุดเพราะไม่สามารถทำผลงานที่วางใจได้เท่ากับแฮร์รี่แม็กไกวที่คัมแบ็กกลับมาทำผลงานได้ดีในระยะหลังๆส่วนเคสแม็กไกวโอกาสที่จะถูกปล่อยออกก็ไม่ได้มีการปิดกั้นเพราะตรงตำแหน่งเซนเตอร์นั้นเอริกเทนฮากมีแผนงานชัดเจนว่าต้องการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดโดยยึดลิซานโดมาร์ติเนสเป็นแกนการันตีตำแหน่งแค่คนเดียวเท่านั้น ด้านความเคลื่อนไหวในส่วนของความคิดเห็นที่น่าสนใจจากคนในแวดวงการที่มีต่อความเป็นไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มที่มาร์คลอเรนสันกูรูและอดีตตำนานแข้งหงแดงออกมาแสดงความเห็นว่ามันเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่สำหรับแมนยูไนเต็ดและเอริกเทนฮากแน่นอนที่พวกเขาปล่อยตัวซานโชออกไปจากทีมโดยมาร์คลอเรนสันระบุว่าเมื่อคุณพิจารณาจากการเล่นของผู้เล่นยูไนเต็ดที่มีอยู่การที่เอริกเทนฮากปล่อยเจดอนซานโชออกไปแบบนั้นจึงดูเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่มากมันไม่สามารถพูดได้เลยว่าเขาจะทำผลงานได้ไม่ดีไปกว่าพวกเขามันคือการตัดสินใจของเอริกเทนฮากแต่พวกเขาควรเก็บซานโชไว้ใช้งานในครึ่งฤดูกาลหลังเขาเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์มีประโยชน์กับพวกเขามากกว่าถ้าจะเก็บไว้ดังนั้นผมเลยมองว่ามันคือความผิดพลาดที่ปล่อยเขาไปเยอรมันขณะเดียวกันประเด็นเรื่องเจดอนซานโชที่มีส่วนร่วมพาดอร์ทมุนด์เข้าถึงรอบตัดเชือกแชมเปี้ยนส์ลีกจนกลายเป็นกระแสที่พุ่งมายังเอริกเทนฮากว่าใช้งานไม่เป็นและตัวนักเตะกำลังพิสูจน์อะไรบางอย่างให้เห็นนั้นลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสมองเรื่องนี้ในมุมที่ต่างออกไปโดยเขาบอกว่าเขาไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยพรสวรรค์ของเขานั้นไม่มีใครสงสัยแต่ทัศนคติของเขาต่างหากที่เป็นคำถามมาตลอดช่วงเวลาที่อยู่กับยูไนเต็ดแนวทางที่เขาใช้รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเสี่ยงต่ออาชีพที่เขาต้องแบกรับผมเชื่อว่าเอริกเทนฮากรู้ดีว่ามันคือการเสียโอกาสที่เขาจะได้ใช้งานผู้เล่นที่มีความสามารถคนหนึ่งแต่มันเป็นสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายมีแต่เสียไม่ต่างกันมันคือเรื่องของอีโก้ซึ่งสโมสรต้องหยุดไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเนื่องจากมันไม่ถูกต้องถ้าจะมีอะไรที่ถูกพิสูจน์จากเรื่องนี้มันก็คือการพิสูจน์ว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกับสโมสรใหญ่ระดับยูไนเต็ดสำหรับหลุยส์ซาฮายังได้แสดงความเห็นเพิ่มเติมในส่วนของผู้เล่นที่เขาอยากให้แมนยูไนเต็ดล่าตัวมาร่วมทำให้ได้นั่นคืออเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งกำลังมีข่าวกับอาร์เซนอลโดยซาฮาระบุว่าไม่มีข้อสงสัยเลยว่านี่คือผู้เล่นระดับท็อปเขายกระดับเกมการเล่นของเขาขึ้นมาได้มากในซีซั่นนี้จุดเด่นคือการเล่นเชื่อมโยงกับตำแหน่งอื่นๆของเขาทำได้ดีมากเขายังมีความเฉียบขาดสามารถสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ทั้งจากการตัดจากซ้ายและขวาเข้าไปที่สำคัญที่สุดคือเขามีไหวพริบในการเล่นร่วมที่น่าชื่นชมแล้วก็ยังมีเรื่องความสูงที่สามารถทำให้เป็นเป้าหมายในการเล่นที่ดีในกรอบเขตโทษผมเชื่อว่าถ้าเขาพร้อมย้ายเขาสามารถกลายเป็นดีลที่คุ้มค่าสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไม่ยากสำหรับเหตุผลประกอบที่สื่อมองว่ามีโอกาสที่นิวคาสเซิลจะต้องขายผู้เล่นบางคนออกจากทีมในหน้าร้อนนี้ก็มาจากการที่พวกเขาต้องปฏิบัติตามกฎผลกำไรและความยั่งยืนหรือที่เรียกชื่อย่อว่า พี เอส อาร์ ซึ่งนำไปสู่กระแสข่าวที่ว่ามีหลายทีมให้ความสนใจในสตาร์ของพวกเขาและหนึ่งในนั้นก็คืออเล็กซานเดอร์อีซักที่ทำผลงานดีแต่ความน่าจะเป็นในแง่ที่แมนยูไนเต็ดจะไปทำดีลแบบไม่โดนโกงราคาก็ถือว่าค่อนข้างยากเมื่อมองว่าปีศาจแดงเองก็กำลังจะพลากบุคลากรสำคัญของสาลิกาดงอย่างแดนแอชเวิร์ธไปร่วมทัพทำให้สาลิกาดงไม่น่าจะอยากทำการค้าขายนักเตะด้วยในระยะอันใกล้นี้อีกทั้งข้อมูลบางกระแสยังระบุด้วยว่าในการเจรจาล่าสุดระหว่างปีศาจแดงกับสาลิกาดงเรื่องค่าชดเชยแดนแอชเวิร์ธนั้นว่ากันว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดพร้อมลดลงมาเหลือแค่หกล้านปอนด์จากจำนวนเดิมที่ต้องการสูงถึงยี่สิบล้านปอนด์เพื่อแลกกับการใส่เงื่อนไขว่าปีศาจแดงจะไม่ไปยุ่มย่ามซื้อตัวผู้เล่นของพวกเขาในระยะเวลาที่กำหนดซึ่งจุดนี้ก็มีความเป็นไปได้ในแง่ของการเป็นเงื่อนไขเพื่อล็อกไม่ให้แดนแอชเวิร์ธใช้ความรู้ตื้นลึกหนาบางในสัญญาผู้เล่นของพวกเขาไปเป็นประโยชน์ต่อฝั่งของปีศาจแดงนั่นเองแต่เรื่องนี้ก็น่าจะยังไม่จบง่ายๆนะครับเมื่อล่าสุดแดนแอชเวิร์ธพร้อมที่จะพานิวคาสเซิลไปสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการเพื่อแก้ปัญหาในการย้ายไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากทางฝั่งสาลิกาดงและยูไนเต็ดนั้นไม่สามารถเจรจาค่าฉีกสัญญากันได้ซึ่งก็ต้องตามดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันจะไปจบตรงไหน